ตอนนี้ <laughs> เราไม่ได้เรามาช่วยคุณตาดีกว่าควานอ๊อดไปทางนู้นนะ เราเลยไม่ได้แอบถ่ายนะครับว่า พอแกไม่เจอเครื่องของแกแกจะมีอาการยังไงครับเดี๋ยวตอนนี้ไปดูกันครับ เงียบครับพูดเสียงดังครับเดี๋ยวแกได้ยิน โอ้ ว่าสิได้เบิ่ง
เพราะว่าควาญอ๊อดเมื่อกี้แกอยู่นู่นนะ
อืม
แฟนแกขี่รถมาครับพี่ปุ้ยขี่รถมาแกเรียกเมียแกไปบอกว่าเครื่องหายนะครับ
แกไปอยู่นู่น อืม เราต้องแอบไปดูครับ ว่าแกจะไปหาตรงไหน สงสัยแกจะคิดว่าคนเก็บเห็ดเอาไปหรือเปล่าครับ
หายจริงๆครับ
ถ้าเราไปดูตรงที่เราวางไว้เอาไปซ่อนเนี่ยหายจริงนี่แสดงว่า แสดงว่า โอ้แกไปตัดหญ้าครับ สงสัยแกไม่เจอเครื่องแกไปตัดหญ้าครับ
สงสัยจะสูงแล้วนะครับสูงนะ
อู้ไปจับเบิ้งแล้ว
โอ้ทิศ
ห้อยไปจับเบิ้งแล้ว
ห้อยสาบกจกไว้เลยว่าทิศ เขียดแห้งว่าทิศ
เดี๋ยวเครื่องกูไปเนาะ โอ้ยเราไม่ได้เบิ้งตอนไม่ได้ถ่ายตอน ตอนนั้น
ตอนแกยางมากเนาะทีเนาะ
เออ
เขียดแห้งเนาะห้อย ใส่บักจกลงเลยเนาะ
เออ ไม่ได้เบิ้งตอนนั้น เอาถ่ายได้ไปซอยไปไงอยู่ครับ นี่ ไงนี่ถ้าว่า หายไปเป็นชั่วโมงแสดงว่า ต้องต้องไปตามเลย
ผมอยาก อยากขี่แล้วผมลงทางเลย
ไป นี่มันต้องไปทางนี้ดิ
บอกถอยไปอยากเขาเห็นเขาเห็นเหมือนกันเขา
เออนั่นแหละต้องไปทางที่เขาบอกนี่นี่ทางป้านี่ ไปไป
ดูครับคนปุ้ย
เมียเมียเมีย เมียเขาเดินหาเครื่องเขา
ไปไป แฟนแฟนแก นี่คือ
เอ้ยแฟนแก
กำลังเห็น
แฟนแกเดินมาจับมีดไหม
อ๋อพี่ปุ้ย
แฟนแกเดินหาเครื่องครับนู่นครับ นี่ครับเห็นไหมครับ นู่นครับนู่นครับ
ครับซุ่มซุ่มไป
นู่นครับ
ที่จะให้เมียเขาเห็นนะ เอาละครับพี่ปุ้ยของเราก็หาเครื่องครับคนออดก็
แฟนแกเดินหาเครื่องครับ
ตัดหญ้าครับ
ครับ อืมไม่ใช่เห็นแล้วครับ นู่นครับ
หาแล้ว
หาแล้วครับ เออเราต้องหลบครับเดี๋ยวแกเห็นเขาครับ นี่ ตอนนี้ควานรถโทรหาควานเต้ยครับ
นะครับ รอโทรหาแล้วครับผม
นี่ครับ
ฮัลโหลครับพี่
ฮัลโหล
ครับพี่
เอาเครื่องตัดหญ้าไปสิ
อืม มาท่านไหนขึ้นไปนะพี่
อยู่ไหน
อยู่ไสครับ
โอ้ยอยู่สวนปลูกหญ้านี่เลยเขาว่าเครื่องตัดหญ้าหายเขาว่าเติมเราไปซื้อเลยเขาว่า
เอ้า โอ้โหเดี๋ยวพี่ผมมาท่านไหนขึ้นไปพี่นะ
โอ้ยมาแล้วคนรักไปแล้วกันสันนะ
เอ้าเพิ่นเอาเพิ่นเอาไว้ใส่ครับพี่หลับ
น้อยน้ำแป้งหญ้านี่แล้วนี่
เอ้าบ่มีคนเป่าบ่พี่
ก็คนกลับบ้านไปเขาเดียวแล้วก็มามาตัดมาตัดหญ้าเครื่องมาเกิดเห็นเครื่องตัดหญ้าเขาว่า อาเติมเราเครื่องตัดหญ้าไปเสื่องเขาว่า
บ่นะผมมาท่านได้ขึ้นไปนะพี่
เออแค่นี้แหละคนเอาไปเลยกันสัน
ครับ โอ้จะเสียดายเนาะ ใหม่ๆซ้ำเนาะ ผู้ใดล่ะจังไรเถอะพี่
แจ็คแล้วแจ็คแจ็คเราเล่นแจ็คเราอีนี่เขาเลยฮะ
มัน กันหมูเก็บเห็ดบ่
บ่ มันหมู่เก็บเห็ดเก็บหยังบ่วะผู้ใดสิจังไรเท่วะเนาะทีเนาะ
ฮะเตย
มันหมูเก็บเห็ดหรอบ่
เอาเอาเรื่องอย่างนี้นะนี่นะฮะ
ผมบ่ได้ขึ้นไปจักเทื่อนะพี่
แล้วเอาไปหมด
บ่นะพี่ ผมบ่ทันได้ขึ้นมาหาที่ดอนเลยครับ
อยู่อยู่ไสอ่ะเขาอยู่ไส
พี่พี่อยู่ไสนะครับ
นี่อยู่แปลงปลูกหญ้านี่เลยนี่อยู่แปลงอยู่ที่น้อยตัดหญ้านี่
อ๋อครับครับเดี๋ยวผมขึ้นไป
เขามาเขามาเขาบ่เห็นเขาก็เลยเอามีดตัดโกนนี่
อ๋อ
เห็นแต่จอบกับปุงกีอยู่นี่เครื่องตัดหญ้าหาย
เจ้ามัก
เอา
แกล้งเราดิเราก็คิดว่าเจ้า
เนาะ ได้ยินเสียง
เขายังว่าเติมเอาไปซื้อเขาว่าอย่างนี้
ครับครับ เดี๋ยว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 ผมจะขึ้นไปเบิ่งครับพี่
ขึ้นไปถ่ายคลิปนี่
ขึ้นไปถ่ายคลิป ครับครับสวัสดีครับ
<laughs> กินขนมบ่ใหญ่ เอากินนี่ไปกินนี่ เราจะเฮ็ดจังได๋ทีนี้เราโทรมาฝั่งหนึ่ง มีควานรถโทรมาครับ
ก็โทรมาแล้ว
อืมอืม เดินหาอยู่ เดินหาอยู่ครับ นั่น
เริ่มหายครับคนเปลือก เราแสดงตัวอะไรที่แต่ว่าตอนนี้คนอดหาแล้วครับ ได้จังไรลักเครื่องลักหยังไป โอ้
จังไรเนาะ
ผู้ใดพี่จะบอกให้เบิ่ง ไม่ยังบ่
นี่ว่าจะอยู่บ้าน
โอ้ยมาขึ้นมาหันนี่
เต้ยล่าไปน่ะ
บ่นะผมบ่ได้อันนี้ซื้อน้ำมันใหม่พ่อใหญ่ รถรถเสียอยู่นี่ พ่อใหญ่
เฮ้ย
ยัง ยังอี
เตยแท้ๆแล้วมามามาเตย
บ่ ผมนี่นี่ผมไปซื้อน้ำมันใหม่พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ยังสั่งให้อีกที่โรงพยาบาลไหม
ไปเห็นยุคเครื่องเขาเมื่อเช้าอยู่มื้อนั้น
เนี่ย
อืม
จากเด้อ
มาหาเฮ็ดหลายนำ
เห็นแต่น้ำมันติดไว้น้ำบุงกีน่ะ
เครื่องควานรถหายครับ
มีคนอันนี้อยู่โว้ มากายปานนั้นบ่
เครื่องควานรถเอาไว้นี่หายครับ โอ้ อาจจะเป็นคนหาเห็ดนะครับ ว่าคนเยอะครับเมื่อกี้ครับ
เป็นคอนเตอร์นั่นแหละคอนเตอร์ชอบแกล้ง
โอ้โห เห็นแต่ว่ามาแกล้งกับที่ว่าเงาะเอาไปบ่พี่
ครับ อันดับแรก อันดับแรกนี่ อันดับแรกต้องคิดฮอดควานเตยก่อนเลย
ครับ ฮะ เครื่องไม่ไม่กล่าวไปอยู่บ่
อ่านยศ
ยันเอาไปทางป่าหาเห็ดน่ะ
เครื่องไม่ละเอาไปแต่ว่าเครื่องเก่าเขาเอาไปดอก
นี่ครับ
เขาอยากได้ก็ไปไปยัง
ไปยังไง
หาเห็ดเลย
รักษาของกับพวกกลุ่มครับ
<laughs> นี่แหละไปมามามาอย่างที่
คน เอาพี่
ยัง
คนนี้ยังรักษาของกับพวกกลุ่มไหมพี่
รักษาให้
นี่ได้ตัดมือเลยครับทีนี้ครับ <laughs> เครื่องตัดหญ้าหายครับ
เออ ผม นี่ไงละ ผมแล้ว
เฮ้ยบ่เฮ็ดบ่ได้เฮ็ด
ไม่ใช่น้ำมันมาส่งพะไงนั่น
ผู้ใดผู้ใดตารถ
เออนั่นแหละพ่อใหญ่
ตอนนี้ยังวะ
ฮะ
ตอนนี้
เป็นหยังบ่รถเขาเป็นหยัง
รถเหมือนน้ำมัน
เบิดน้ำมันเอาน้ำมันมาส่งเราอยู่นั่น
แม่นดิ
เราสิไปตัด
เอาถึงบ่ได้เขาแล้วมาทางนี้เธอนึงแล้วนี่
เรา เราไปตัดหญ้าแล้วเขาทางผิด
แล้วเขามาทางนี้เธอนึงแล้วรับคืนก็คืน
เราสิไปตัดหญ้าตะพด
เออ
เราหลง เออน้ำมันไม่เขา
ถ้าซอยบ่ถือว่า
โอ้เครื่องตัดหญ้าควานอดหายครับ
ก็ผู้ใดอยู่ ก็ผู้ใดอยู่
ฮะ
ทำไมน้ำมันมันท่วมในรถนั่น
น้ำมันเบิดเลยไปว่ามันน้ำมันท่วมละ
น้ำมันทิม น้ำมันเบิด
แม่นดิ
ตอนแรกก็คิดว่าหัวเทียน
ไปได้เดี๋ยวไปหาเห็ดนี่
เอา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 
ฮะ
โอ้
อ๋อมาแล้ว
พระพิรุณมาแล้วครับ
มาแล้วมาแล้ว
ดูเสียงคำรามมาเลยนะครับ
เดี๋ยวเลยครับเลย เดี๋ยวดูไป
นี่ครับ <laughs>
ผมว่ายังไง ไปไล่ไปไล่ซุมาเฮ็ดนั่น ไล่พวกเขาหาเฮ็ดบ่นั่น
ไหลเท่านึงแล้วนึงเงินสร้างรุดสร้างรุด
ตายย่อยรถดิ ไปตัวเอาเด้อ ตายย่อยรถตายย่อยรถ
เครื่องหายครับ อันนี้ก็ได้เอามีดตัดนะครับปกติจะเอาเครื่องนะครับ
ใช้มีดใช้มีดก่อนครับ ใช้เขาไปตัดทางป่าหาเห็ด
อันดับแรกสงสัยควานเต้ยเลยครับเพราะว่า
ทางป่าหาเห็ด
ควานเต้ยชอบแกล้งครับ นี่ครับ ควานอ๊อดได้สองดอก
ใช้มีดก่อน
นี่ สองดอกใหญ่ๆครับ
เจ็ดแปดเก้า
เห็ดไข่
มาถัดไปเจ็ดแปดเก้าเตยแต่แท้เอาไปเห็นบอมันไปเอาแล้วนั่น
มาเห็ด
ฮะ
หาเห็ด
บอเพิ่นไปเอาเครื่องตัดหญ้ามาให้ทำมึงได้บ่เสือ ตลกตะไหล
นี่วันนั้นเราวันนั้นเราเก็บตรงนี้ครับ
เฮ้ยมันว่า ว่าอยู่เดี๋ยวผมไปถ่ายคลิปมันว่าโทรหามันมึง
ประมาณสิบกว่าดอก
มึงเด้อมันรักรักหญ้าสิให้มันตัดหญ้าให้จักหน่อย
<laughs>
เออมันรักเออมันรักหญ้ามันรักเครื่องตัด
ว่าแฟนว่าจังใด
น่ะเห็นบ่น่ะ
ไปก็ได้อยู่
ลอยมาได้พักกัน
ว่าแล้ว มึงสิไปแจ้งตำรวจตำรวจ ไปเห็นยังคือมาตัดหญ้าให้นี่นี่ตัดนี่
ไปละก็ไปเก็บไปหายไอ้เห็นบ้างอะไรอยู่
โอ้
โอ้ย
โอ้ย
มีไปได้ดอก
พ่อใหญ่นั่นเราหารถเราบ่เจอบ่พอบ่ติด
มันขี่รถตามหาเราขี่บ่นั่น
เอาน้ำมันมาให้เราเลยดิ
มอไซค์จอดข้างทางยังสิลักไปจอดอีก
ฮะ เอาน้ำมันมาให้เราเลยดิ
ยังไปเพิ่นเอารถมาใส่ไปซื้อ
โอ้
อ้วนนี่นี่
อ่าเพิ่นนั่นล่ะ
เฮ้ทิศไหน
นั่งนั่งขายนั่น
เนี่ย
มันนี่เสียงรถรถขึ้นรถพี่แท้อะไรนำ
อยู่ไหม
เออเนี่ย
ไปเพิ่น
ไม่เนี่ย
ยังสิ
เห็ดไข่
ใช่
อ๋อ
โอ้
เนี่ยยิงมาไอเลยตุ
ตัดจังไดคือบ่เห็นค่ะ
จับปลาให้
ถ้าเฒ่าจะตัดหญ้าจังไดจะบ่เห็น
โอ้เกลียดแห้งอะเนาะ
ไม่แน่ดิ
อาทิตย์
มันคือให้อยู่ตะมันเองนี่
มันเครียดแล้ว
อืม
เออบุญมาทุ่ง
ตอนนี้นะ
เจ็ด
ฮะ
เกลียดแห้งเนาะเอารถ
โอ้เคยว่าที่
เคลียร์แล้วนี่นี่เคลียร์ให้
ตอนแรกเคยทิศทายแอบถ่ายเขายังดีได้
ว่าที่ถ่ายอะถ่าย
วันที่นี้
แล้วรถพะแยงน่ะก็เลยซอยพะแยงก่อน มึงหัวมา
วัด
นี่วันละวัน
วัดที่นี้ไม่ได้เห็นตอนที่เรามาเบิ่งเครื่องเราเลยวะ
เห็นแต่เพิ่นห้องใส่พี่อู้ไปแล้วคุณพี่ไปแล้ววะเลยนำมา
โอ้
เห็นแต่โทรหาแล้วไม่ได้รับตอนนั้น
เดี๋ยวเลย เห็นอยู่น้ำมันเหลือมันเหลือเถอะพูดเอาไปนะน้ำมันเอาไปหมด
ไปว่าแล้วเจ้าเฮ็ดบเนียนจะต้องเอาน้ำมันไปใส่ขวดอื่นไว้แล้วก็
วันนั้นวันนั้นน้ำมันอยู่
เจ้าฮู้บ่เขาคือกินหัวเจ้าคนแรก
ยังโอเค
ตอนนั้นที่รถมอไซค์มันเสียโถตกมันบ่
อ๋อ ไม่เศร้านะ
เอิ้นข่อยมาพอดีเจ้าว่าโอ้ยว่าสิรักรถคันอดไปเสื่องเองเจ้าว่า
อ๋อ
เออเอาไปบ่ได้เพราะว่าโสมันตก
วันนี้เพิ่น พี่วันนี้พี่มู่ตอนไหนว่าเครื่องหายเขาโทรบอกว่า
ก็สิมาตัดหญ้านี่เพิ่นบอกว่าเครื่องตัดหญ้าหายเพิ่นว่า
อ๋อ อ๋อ
โอ้โดนแล้วก็ยังมาบึงก็ยังน้ำมันมันยังอยู่เนาะ อยู่ครบ
บ่นี่เขาได้โทรหาผมมื้อนี้
เดี๋ยว
ที่มาผมเลยกันเถอะ
เขาว่าเตยเล็บเน่าไปหอย
แต่
<laughs> โอ้ยพูดได้
แต่คนหาเห็นนะเราเป็นบนนี้ คนเห็น
คนเขาใจดี เขาไม่ได้เอาเบิร์ดเขา
เว้นว่านี่ไม่ได้อะไรเอาเอามีดมาตัดยาทานี่เห็นบ่
เฮา เฮาถามมันจะโดนไหมว่าสิได้
หามันไปโดนแต่ต้นกบหงาก็มันยังมาเที่ยวอ่ะมาคิดเขาไปซอยไปไงนั่นก่อน
รัฐที่ดีบ่ได้เห็นเลยวะตอนนั้นวะ เหตุการณ์ของเราพลาดนิดเดียวครับ
ไม่รักครับเพราะว่าฝนตกผมเลยเอาไปไปให้คนว่าซื้อดอกครับพี่น้อง
เราไม่ได้ดูตอนที่ควานออสเอามาดูเครื่องเขานะครับ
จัดการวันนี้ จัดการวันนี้น้ำมันเอาไป
ว่าเรา
คือ คือหูด้าจะโค้งอะบัดนี้คือหูด้าจะโค้ง
เรา
อืมผมเอาไปเสียงอะไรนั้นเรา
ไปช่วยคุณตานะก่อนนะครับ
ผมเห็นผมก็เลยวัดเอาวัด
รถเกสตาร์ทไม่ติด
น้ำมันเอาไป
พอควานออสก็มาทางนี้ครับ ไม่ได้เห็นภาพนั้นครับ
โอ้ย
เอาน้ำมันไปนะแม่
คิดป่ะ
ฮะ
คุณเป็นไงลูกเอารถเหรอ
ไปทางไหนอีก
เราเราสตาร์ท
วันนี้เจ้ารักไปเราจะกระตัดหญ้าที่บัดนี้ เสียเวลาเนาะ
ฮะ
เร็วๆคนเสียหาท่านยา เย็ด ไป
ไอ้ตัว
ขาบ่เห็นช็อตเด็ดเนาะ
จะไม่ได้เห็นเลยอ่ะ
ขา
<laughs> ขาเต้นจะโดนนะ หาน้ำปลาอุตส่าห์ไปแอบถ่ายเราวานปุ๋ยอยู่ โอ้ย
ตาโดนบุโค
โอ้ย นี่
ไปครับไม่สำเร็จครับ <laughs> ไปดีกว่าครับกลับบ้าน เดี๋ยวไปดูคุณ
ว่าไปสอนนักเรียนอยู่เด้อบางงาน
เดี๋ยวไปดูคุณตาก่อนนะครับมายัง
ครับ
ครับ
คุณตาของเราก็มาเอารถแล้วครับผม
ใส่ที่จะไปได้แล้วครับ
โอเคไปได้
เพราะว่าแก เอารถเรามาจอดไว้แล้วก็แกเอารถไปแล้วมาไม่เห็นแกครับ
ก็เมื่อกี้เราไปถ่ายคลิปคนอดอยู่แล้วครับผม
เราไม่ได้ช็อตนั้นครับ ไอ้ความตั้งใจของเราคือเรา จะมาดูไอ้จะดู ไอ้
ดูตอนที่คนอดไปเห็น
เออดูใช่ไหม
ไปเห็นเครื่องนาทีเนาะ
เออดูปฏิกิริยาของควานอ๊อดว่าแกจะมีอาการยังไง
เออ
นี่ครับโอ้ยเรามาช่วยคุณตาแล้วทีนี้ ควานอ๊อดแกดันไปทางนู้น
แกกันไปก่อน
แสดงว่าเรามาหน่อยเดียวเนาะที่เนาะ
เออ
เรามาตัดหญ้า
อ๋อนี่แก
สวนของนี่ครับตัวใหญ่ทองคำ
อ๋อ เดี๋ยวทองคำนะครับนี่ครับ
อ๋อ ตามาตัดหญ้าตรงนี้ นี่ครับ
ได้แล้วนะครับตา ได้แล้วนะครับ ครับ
ครับ
ครับตาครับขอบคุณครับ ครับ
เออผมเป็นยังครับ
ครับพ่อละตา ครับ
ตาให้ขนมควันเตอร์
ตาให้ขนมอีกดีมากนะครับคุณตา เดี๋ยวผมกลับกันนะครับ ครับ ครับ
ครับ นี่เราก็ เห็นคุณตาแล้วนะครับแกก็เอาน้ำเติมมันแกก็ตัดยางครับ
เสียดายเนาะทีเนาะ
เสียดายเราเสียดายช็อตนั้นครับ
ได้ที่ ที่เราไม่เห็นนะครับผม
ช็อตที่เรารอ
รอมาตั้งนานเซตนานนะครับ
เรารอนานมากครับแสดงว่าเราขับรถตอนที่เราขับรถออกมาแล้วควานอ๊อดแกก็เดินไปทางนู้นแน่นอน
รอ ครับ เราทุ่มเทกับคลิปนี้มากนะครับผม
โอ้ เราสามุดป่า
ครับ
ป่าเข้าไปในป่าเลยป่าที่รกๆนะครับไป
ครับ
ว่าจะแอบดูควานอ๊อดนะครับโอ้ยไม่ได้เห็นครับ
คอนออสนี่ถ้ามีอะไรหายโทษผมอย่างเดียวเลยครับโอ้ยประเดี๋ยวเด้อพี่น้องเชื่อนี่อย่าไปลักของคนวัดเด้อเดี๋ยวมันว่าผมนะครับผม
โอ้เจ้าเจ้าไปว่าเออเสาเจ้าจะเอารถเราไปเสี่ยง
ฮะ แต่เมื่อเช้านี่ผมจะเอารถแกไปซ่อนแล้วนะครับ
แล้วแกเสีย
แก เสียปะนี่โซตกผมอยู่ว่าไปครับพี่น้องผมเข็นไม่ไปนะครับ
เออ พออันเตอร์เข็นไม่ไปถ้าเข็นไปนี่รถควานอ๊อดก็หาย
แล้วเมียแกมาก่อนครับเมียแกมาพอดีแล้วก็เจอกันพอดีครับ
อืม
ถ้างั้นก็รถหายตั้งแต่เช้าเลยคุณวัด
แผนการของเราสำเร็จอยู่นะครับแต่มันไม่เห็นภาพนะครับตอนที่ควานอ๊อดมาดูเครื่องของแกนะเครื่องตัดหญ้าของแกเราไม่ได้เห็นนะแกก็ตัดมือเกือบจะเสร็จแล้วนะครับเมื่อกี้
ครับ เออพี่ปุ้ยก็บ่นแล้วนะครับผมว่ากลัวรถหายครับโกรธมากนะครับ
ปวดโอ้ยเออ ตอนแรกแกก็เชื่อครับว่าพวกเราไม่ได้มาครับ เราพวกเราไม่ได้เอาไปนะครับ แต่ไปไปมาก็ แต่ควานอ๊อดนี่ไม่เชื่อครับเพราะควานอ๊อดแกจะ
เพ่งเล็งแต่ผมอย่างเดียวเลยครับ
เออควานอ๊อดแกจะรู้เลยครับ เพราะว่าเรามองแป๊บเดียวเราก็เดินออกมา นี่ครับ แผนการของเราสำเร็จอยู่ครับแต่ว่าเราไม่ได้ดูภาพไปตรงที่ควานอ๊อดไปดูเครื่องของแกครับ
ตอนนี้จะแบบว่าจ่าเต้เต้อย่างเดียวเลยครับ
อันนั้นคือจุด <laughs> คือจุด จุดเด็ดที่เราเราคอยครับแต่มันไม่ได้เห็นนะครับโอ้พลาดครับพลาด
ครับ งั้นรอคลิปหน้านะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมสิเฮ็ดแกงคนวันให้ได้สำเร็จครับ
ช้างเรื่อง เอาคลิปนี้กับพ่อไว้เพียงเท่านี้ครับ ครับบ้านก่อนครับฝนจะตกแล้ว
ครับ
ฝนจะตกแล้วนะครับ มืดมาอีกแล้วทุกคนยังไงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ โชคดีมีความสุขทุกคนนะครับ สวัสดีครับ
ครับ
โอ้
เฮ้ยปล่อยมือเลยตัว
ปล่อยมือเข่าปลานี่นะ